สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ปีนี้ก็ปี 2022 นะครับนะฮะ ขยันอดทนซื่อสัตย์ทำยอดขายง่วงไม่ขับครับนะฮะก็วันนี้ก็เดี๋ยวมีเรื่องของ คลิปมีเรื่องของการ present นะครับ เรื่องการ เอกสารที่ใช้ในการเปิดใบสั่งนะครับนะฮะ เห็นกันนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะก็มาเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่สิ่งที่จำเป็นในการสั่งผลิตงานสิ่งพิมพ์นะครับ อย่างแรกก็คือตัวดิจิตอลนะครับดิจิตอลที่คือจะต้องเป็นดิจิตอลที่ confirm จากทางลูกค้านะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีลายเซ็นนะครับ2ก็คือ mock up นะครับ mock up ถ้าเป็นงานกล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็ต้องมี mock up ถ้าเป็นงานหนังสือก็อาจจะเป็นพวก dummy นะครับ ก็จะเป็นงานพวก mock up สีขาวหรือเป็น mock up สีก็ได้เพื่อให้ช่าง die-cut หรือคนที่ทำงานต่อไปจะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาปั๊มออกมาแล้ว มันจะต้องออกมาเป็นรูปร่างประมาณนี้ นะครับ ประกอบได้ขึ้นรูปได้จะใช้ตอนปั๊ม die-cut นะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่3เรียกว่าตัวอย่างสีก่อนเคลือบหรือหลังเคลือบนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะฮะเป็นตัวอย่างสีเพื่อให้ช่างสีเนี่ยเขาจะได้ดูอาจจะประกอบกับดิจิตอลก็ได้ เพราะว่าบางครั้งตัวดิจิตอลเนี่ย ไม่สามารถที่จะปริ้นสีพิเศษได้ หรือปริ้นสีพิเศษก็ออกมาได้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียง เลยจะต้องมี Pantone สีพวกนี้ที่เป็นการดึงสีเนี่ยก่อนเคลือบหลังเคลือบเพื่อให้ช่างพิมพ์เขาสามารถที่จะปล่อยสีให้กับทางลูกค้าได้ ตรงความต้องการของลูกค้ามากที่สุดเรียกว่า 95% เลยนะฮะ แล้วก็ตัวอย่างที่3ถ้ามีเรื่องของการ Spot UV ปั๊ม K ปั๊มนูนเราจะต้องมี Film นะครับ Film ที่บอกตำแหน่งปั๊ม K ปั๊มนูนปั๊ม Spot UV เพื่อที่จะให้ทางคนที่ทำงานต่อจากเรา หรือช่างเคลือบช่างปั๊มหรือช่าง K ก็ตามเนี่ยสามารถใช้ Film นี้ไปทาบตำแหน่ง เพื่อที่จะได้ปั๊มได้ถูกต้อง และสามารถได้ตรวจสอบงานได้ถูกต้อง บางครั้ง Film พวกนี้ก็จะใช้ในการไปทำพวกบล็อก K บล็อก spot Film พวกนี้ก็ต้องใช้ด้วยในการทำบล็อก K และบล็อก spot และทำหน้าที่ในการตรวจตำแหน่งด้วยนะครับ นะฮะอย่างที่3คืออย่างที่5ก็คือใบสั่งงานจะต้องระบุ ขั้นตอนต่างๆเลย ระบุว่าใช้กระดาษอะไร สีพิมพ์อะไร พิมพ์กี่สีเคลือบอะไร ติดกาวหรือเปล่า แพ็คยังไง ส่งงานที่ไหน อันนี้เรียกว่าใบสั่งผลิตนะครับ ไม่นั้นเรา ก็จะไม่รู้เลยว่า จะต้องพิมพ์งานอะไร ตัดกระดาษแบบไหน 31 43 ผ่า4ออกมาเป็นแบบไหน ออกมาเป็นประมาณสัก 15.4 20 นิ้ว อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์กี่สี เพราะว่าช่างสีก็จะได้เตรียมหมึกเอาไว้นะครับ อย่างที่ 6 หรือเรียกว่าเอกสารประชุมสินค้าใหม่นะครับ เอกสารประชุมสินค้าใหม่ นะฮะก็จะเป็นเอกสารนี้เป็นเอกสารที่เราประชุมกับทางด้าน production นะครับ production ต่างๆเลยนะฮะเป็นเอกสารพวกนี้นะครับประชุม production QA QC เพื่อกำหนดขั้นตอนในการทำงานสิ่งที่ควรระวังนะครับขั้นตอนเพิ่มเติมต่างๆนะครับผม อันดับที่ 7 คือที่ขาดไม่ได้คือ 1 PO หรือคำสั่งซื้อจากทางลูกค้านะครับจะต้องแนบไปด้วย หรือเอกสารยืนยันในการสั่งซื้ออันนี้สำคัญมากเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราผลิตงานไปแล้วลูกค้ารับของเรานะฮะรับของเรามีการสั่งซื้อจริงนะครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็ขอการ feedback จากทางลูกค้าขอการ feedback จากทางเพื่อนๆได้เลยครับ เชิญจากพี่สมชายก่อนได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับบี ที่มาทบทวนเรื่องการสั่งงาน แต่ที่ตัวอย่างที่บีพูดถึงนี้ก็คือคงเป็นเรื่องของงานใหม่นะครับ ก็ดีครับก็จะได้แบบว่า ให้ทุกคนได้แบบว่า เข้าใจตรงกันครับขอบคุณครับ
ครับขอของขวัญจากทางด้านคุณป๊อกได้เลยครับ
ครับขอบคุณสำหรับข้อมูลครับที่เอามาย้ำกำชับกันอีกทีหนึ่งก็ผมเชื่อว่าทุกคนคงเข้าใจทำงานกันมาระดับเนี้ยเข้าใจแล้วแหละว่าวิธีการเอกสารที่ถูกต้องต้องเป็นยังไง ผมบอกในมุมผมแล้วกัน วิธีคิดของผมที่ปฏิบัติอยู่ครับ ก็คือว่า เราต้อง นึกถึงคนที่ทำงานต่อจากเราครับ ว่าเขาถ้าเขาไม่ดีลตรงกับลูกค้าเรา ทำยังไงก็ได้ เราต้องสื่อสารให้ถูกต้องกระชับชัดเจนที่สุดครับ ก็ ทำบ่อยๆแล้วมันจะชินก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ มีเพิ่มเติมได้นะครับถ้าขาดตกไปตรงไหนก็สามารถเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้เลยนะครับเชิญคุณต้นครับให้ของขวัญได้เลยครับ
ครับพี่ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วย recap นะครับผม อย่างแรกดิจิตอลลอลิงนะพี่ดิจิตอลลอลิง <laughs> แล้วก็ <laughs> ถ้าวิธีการทำงานของผมอ่ะ ของผมจะสลับกับพี่ ไม่สลับหรอก แต่ของผมถ้าเขาเรียกอะไรการเรียงลำดับครับผมของผมมันน่าจะมี PO มาก่อน แล้วก็มาประชุมสินค้าใหม่ แล้วค่อยมาเป็นใบสั่งผลิตครับผมขอบคุณมากครับพี่
โอเคครับแล้วก็โบวี่ครับเชิญครับ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่บีต้นปีเนาะจะได้แบบ เหมือน refresh กันว่าต้องใช้อะไรบ้างค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คือต้องอันนี้คือจากประสบการณ์ทำงานผมโดยตรงเลยก็อยากจะบอกว่าแต่ละที่ในการทำงานที่ผ่านมาก็มีขั้นตอนที่แบบแตกต่างกันไม่เหมือนกันนะฮะบางที่ก็เยอะบ้างบางที่ก็น้อยบ้างนะฮะแต่โดยปกติแล้วในการทำงานโรงพิมพ์ทั่วๆไป ที่เคยทำมาเนี่ยก็คือว่า ทางด้านฝ่ายขายเนี่ยก็จะสรุปก็คือ1ก็คือ PO ตัวอย่างสี Mock up Digital เท่านี้เองครับแล้วก็ให้ทางฝ่ายผลิตทางฝ่ายผลิตก็เป็นคนไปจัดแจงให้ทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องของการวางเล เรื่องของ Film ทุกอย่างทางฝ่ายผลิตก็จัดการให้หมดเลย เพื่อให้งานออกมาให้ทางฝ่ายขาย ซึ่งมันก็จะ มีการลดขั้นตอนในเรื่องของ การเสียเวลาต่างๆของฝ่ายขายไปค่อนข้างที่จะมากเลยนะฮะแต่ก็มันก็แล้วแต่องค์กรว่าองค์กรจะเดินในแนวทางแบบไหน แต่จุดหมายก็คือจุดหมายเดียวกันก็คือต้องการบริการลูกค้าให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพ และรวดเร็วตรงตามความต้องการของลูกค้านะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ